จังสันย่ามกินเข่าเห็ดจังใดวะเตย่ามกินเข่าไว้เมียแป้งกินก้อนให้เมียกินตั้งแต่ตอนหัวถ้าค่อยสดน้ำมาเล็มกลางวาทิยาลัง แมนบอเออก็สิเห็ดจังสันเจ้าว่ามันไปหาเหรียญไก่ตีอยู่ใส่เหลียวแมนบ่ล่ะข่อยก็ค่อยเจ้าบ่ได้ไปสันแล้วบาดเนี่ยนั่นล่ะพอจะลัดถึงวันศีลสิบห้าสิสมมาดอกไม้โคเด้อผัวเด้อถึงวันศีลสิบห้าสิสมมาดอกไม้โคยกเต็มผัวเหยียบเก้าสามครั้งละจังนอนห้ามหอดการเสพซ้อนจับสจากล่าครับเพิ่นรักษากามคุณพระเจ้ากระตกคงเทประเพณีเดิมมาจะสมบูรณ์หมดมังสมเมื่อนี้เด้อละแม่นแม่นหยังเหตุบอนเนาะพวกเจ้าละมนเข้าเพิ่นปานท่านไผเหตุจังสักสาธุโมทนานี่ตำละคำสอนบ่จะเฮียงเมียนาผัวให้ปานผายาเมียให้พ่อปานอย่าถนอมกันสันมอมบาดเนมนักนี้ย่อยกจะดาเพิ่มเป็นแถมเนมละบานอเหตุขาวจาหรือคำสอนบทสุนทรเมธีทุกอเด่นเส้นไว้หวังให้ไทยเจ้าสถาพรถึงบอนหมอลำเบาบ่ไม่สอนเพียงแต่สัมผัสเดียวบาเรียงให้เฮาฮอนนี้นั่นละหลายบทโตพรโตซอนเขียนภาพเปกติประเพณีชาวพุทธโตก็ตหวนโหดูประเพณีแบบว่าเกินไก่หลายเสียศีลนั่นละแน่ทักว่าเนี่ยไปหน้ากวงทวงมาโนดคักโลกวาลสนหงเศร้าผักตามหลักพระวิหารทำกรรมอย่าเสมอน้ำคือเฮาแปลงขวาขามสาคอนน้ำแกงอานุภาพเพิ่นเองพมวิหารพันกับพระถึงงอนเราเย็นเรียกในถ้ำก่อเจนแสงสองอนาคตเรียกในถ้ำก่อเกินแสงสองอนาคตพ่อแม่บรรลุบุตรกาตันยูดูแลตึกษาสองต่ำผมละที่นำมาตั้งเธอทำแปดเมืองโพนนั่นนาไรฝืนเหล็กเล เหล็กเลยสิหนีห้องโฮมไซไพ่สินยับเข่าไก่พันพบสารพัดผู้ใดจัดดวงทำผมจะสิมาตังจังละสิยืนเย้าใหญ่เกินไก่หลายสัวเมียละก็ฟังคำผัวลูกฟังพ่อแม่ห้ามลูกฟังพ่อแม่บ่จำว่าบ่แม่นสอน ปะเถอะมึงก็ขยันคักเนาะหล่ะเนาะ เอาหำมันสิยังบ่บาดเนี่ยมันมาเฮ็ดคักแน่แต่บ่แม่นมันเหี่ยวเบิดเท่าที่ เอาอันนี้มีนักดักอะไรบทโตสมเขียนภาเปกติประเพณีเจ้าโพดโตโคตหวนโหดูประเพณีแบบว่าเกินไก่หลายเสียศีลและถ้าประมาณเนี่ยไปหน้ากว้างพงหลวงมาโนดคักโลกกว้างสนหงเศร้าผักตามหลักพระวิหารทำกรรมอย่าเสมอน้ำคือเฮาแปลงขวาขามสาก้อนน้ำแกงอานุภาพเปิ้นเองพบวิหารพันเขาพระถึงนอนเราเย็นเปรียบในถ้ำก่อเจนแสงสองอนาคตให้กรรมบทให้โกงผู้ถือธรรมมีมีเมตตาการลุนนามุทิตาอุเบกขาติดสันดานเฮาเลวผลที่จังบังเกิดพ้นจังเลือดโลกแต่ละเมื่อนารังทรงจิตเตสัจเด่นตรงตรงแต่บ่เมาหมายผลความดีมีหลายแพ้กระจายความตังมีพุทธรัตนังธรรมังรัตนังสังฆังรัตนังสามปากการเป็นแก้วโอ้ยไม่หลายกูก็ว่าน้ำบ่ทันอยู่ สามการเป็นแก้วสามดวงความโลโสกปกหกเกลือน้ำเสียนบ่อยมีการทำบุญเมื่อนี่กระจัดเทศโมสรบอนสามารถท่านสินแจกท่านวันนี้ตามตำหลักศาสนาผีลีเพิ่นละว่ามีจักก่อตาโบราณการก้าวโลวอนนอละเท้ามุ่นเข้าศาสนา เพิ่นจังเว้าไว้วางสั้นดัวพอเท่ารัดบาดเดียวเพิ่นให้หูจักนี่จักของหูจักผัวจักเมียคือหน้าที่ของผัวมีไว้จักอย่างมีหน้าที่ของผัวเพิ่นยกไว้แล้วหาอย่างในหน้าที่ของผัวหนึ่งคือยองยองว่าเป็นภรรยาจริงๆสองไม่เหยียดหยามดูหมิ่นใส่ไข่คือเหี้ยงเมียเจ้าของใส่ผู้อื่นสามไม่นอกใจในหญิงอื่นสี่หมอบกิจการบ้านเลี้ยนให้หาหาเครื่องแต่งตัวให้สมควรให้สมนวนสมหนาภรรยาจังสิแกนหน้าที่เมียผัดแห่งนักแห่งแหนนก็มีหาดังกันคือภรรยาที่ดีนั่นต้องรู้ภาคปฏิบัติเช่นหลักฐานเฮียนสร้างต้องเมียนเมียเป็นคนคำให้สมบาลีอ้างหลักฐานไว้ว่าภรรยาปรมาสุขาภรรยาเป็นยอดสหายหญิงว่าจังสันเพราะฉะนั้นภรรยาที่ดีกุลสตรีที่รู้จักนะจักหน้าที่ปฏิบัตินั่นล่ะหน้าที่เมียเพิ่นกระจัดไว้เพียงหาอย่างหนึ่งเมเฮียนโตอย่างต้องการงานดีสองเป็นผู้มีเมตรีรู้จักมาแกนหาพี่น้องผัวแลนมาเพิงอาศัยมีแนวใดก็สงเคราะห์กันไปตามมีตามเกิดเวทนากันเถิดญาติมิตรทั้งปวงข้อที่สามอย่าเป็นคนขัดขวางโลกลานนาเกลียบประพฤติตนหาเบียบใช้อื่นลำไปอย่าไปคิดนอกใจผัวโตบ่แมนสมกับว่าเป็นแกนยิ่งแก้วเก่งๆว่าให้รักษาทรัพย์สินที่ผัวหาใดรู้จักกินจักใจลดหย่อนทุนหอนอย่าเป็นยิ่งแสนงอนละถลายเกียรติทานกิจการบ้านต้องมันขันแข็งย่ามือเศร้าย่ามือแรงยาสับหลับซีรีบอนใดเพิ่นเป็นดีก็จังคอยน้ำถามมันจะถือกับน้ำแม่ปองเอาทานโลจักการปลูกวานหัวให้ไหมมอนผู้ใดทำตามก่อนพอจานคู่กาวหวังบ่ได้หลับข้าวสุขขีสุขขีนี่ละเมียที่ดีถูกตามคำกล่าวพวกผู้สาวผู้บ่าวบัดเจ้ามีผู้สอนให้ทำตอนว่าดังจาม ผัวเอ้ยผัวยายเพิ่นได้ท่าขาดว่าทางเสียตามเหตุผัวของเมียที่ดีมีไว้เนื้องให้มอบจิตใจเจ้าไว้กับเมียของเจ้าคนเดียวสิดีมากข่อยคือกันสิมอบจิตใจข่อยไว้กับผัวของข่อยคนเดียวสิดีมากจังสมเสือแกนอมยิ่งแท่บ่แหวกข้องการเป็นไพ่ก็ต้องทำหน้าที่ให้เหมาะสมการเป็นเขยก็ต้องทำหน้าที่ให้เหมาะสมหวานให้โอมขมไม่เกินยันยืนมือก็ไปยุงหามีความขัดข้องมองใจสะพายยาอย่าไปทำโกดกาเถียงถอยบ่ย้อนหลายเพิ่นสิเห็นตอนให้ว่าเอาหาเข้ามาเฮือนถือคำเตือนขนุนใช้สร้างลูกสาวบ้านลงบ้านนางเอ๋ยเพิ่นว่าไฟในบ้านนางค้านอย่านำหวอก เพิ่นว่าไฟนอกบ้านอย่านำเข้าสู่เมืองอย่าเสียไปทุ่มเทียงสามีผู้ยาเพิ่นว่าความอยู่ป่าอย่าเอาเข้ามาเฮือนเพิ่นสิติสิเตียนว่าเฮาสับสออย่าเป็นไส้นกต่อสับสอดตอดหาอย่าเป็นยิ่งนกต่อสับตอดตอดหาเรื่องนั่งวีสาขาสิแต่งงานสมสู่สิไปอยู่น้ำปูกับพ่อเปรียบคำสอนนี่หลักควรบัดตอนควรจำตัวอย่างสุภาษิตต่างๆอ่างอยู่หรูหราสอนหนอดภรรยาสามีทั้งคู่ให้รู้จักการอยู่เหตุผัวของเมียเพิ่นย่านเสียมย่านเสียเหตุของพ่อแม่คำสอนนี้จะลึกไปตั้งแต่ครั้งดึกดำบรรพ์ พ่อใหญ่หลัดบาดนี้คำสอนนี้ตั้งแต่ครั้งดึกดำบรรพ์สอนในพวกสามัญของเรียนเฮียนนำให้รู้สูงให้รู้ต่ำเหตุเข้าของเคยนี่ละนางเฉลยทำตามหน้าที่คนอยู่นี่ก็สิเงียบซีลีค่อยรับฟังก่อนไปสะแล้วพ่อหลาดนั่นล่ะเพิ่นว่าเฮาสิล้ำเป็นเรื่องอย่าเถียงกันให้มันยากเพิ่นสิเห็นตอนนายพระสงฆ์หนาซาเลอผู้เพิ่นฟังสู่เมื่อกะฮูกว่าหมอลำก่อนผู้ใดสิมีภูมิผู้ฟังก็คงรู้ฟังบ่ดูลงป่าวิชาการไปสิกันเยี่ยวก่อนซุ่มนี่จัดสรรใบสตัดนักโตผู้มันโมเหิมผู้ลังคนถือว่าโตดังแล้วเลยบ่หาท้องเพิ่มวอดบาเตยสเต็ปบางคนเลยเลี้ยนไก่บ่ห่วงเอาเถาต้นเลยบ่สนใจซ้ำล้ำไปแต่ทางลูกเต้นของยองแกงแยงกับพ่อแล้วแกกันสอนวาดนั่นแล้วก็สอนวาดนี้ล่อหลอกให้คนเฮเดี๋ยวก็สอนลิเกในผมาลำเพลินเตินไปลำเลียงจักเสียงเกียงเสียงจอยเล่าเหนือกระเหม็นตำทำทำหมุนหลับคืนเพ่งยั่วนมกะนองจักว่าล่ำจักว่าห่อหุ้ยนายอยากอายต่างพองเสียงโอ้ยเสียงค้างว่าแม่นคนเก็บทองมันกะเมียนละเมียคอยกับเจ้าแต่ไปรับบางมองจนซักผ้าเอินนาเหตุพ่อใดเวลาท่องเอาเปรียบผู้จ้างพ่อใดคาประจำบางงานนั่นเพิ่นได้ลำลำภาคปฏิบัติเพื่อให้เป็นแนวทางแก่หลานเลนหลอนเลยบ่มีก่อนซ้ำน้ำเดาเขาป้าแปรกระเตอกระเติงเทิงคำขมางเขาหยุดหยุดตะกอนพวกเจ้าตะพัง ว่าซื่อๆดอกบ่ไอ้หลีดอก อย่าเฝ้าถอยหน้าถอยหลังนะว่าเล่นซื่อๆดอกเออจักละ อีอันนั่นก็จะเศร้าดูหลาย อืม ไม่ย้ำมาพี่เพิ่นนะเพิ่นแพงผัวเพิ่นน่ะ
แห้งใบแห้งมีแห้งด้วยกันมียิ่งใบกันพอไส้ข่อยยันเราดิ
เอาเป็นสันติหลวงพ่อขันเจ้าคักปานนั้นเจ้าคือบ่ไปบวช ให้มันเลี้ยวซะ เออเอาสันห่วงกับห่วงบาดนี้เออ เดือกเดินเยินมือเติบเข้ามาแล้วล่ะเนาะบาดนี้ก็ได้เออผัวดีเมียดีผัวดุเมียคอผัวคอเมียพ่ายเจ้าเป็นนายข่อยเป็นแหลมหู้จักเหตุจักข้องกันล่ะเนาะบาดนี้เนาะบาดนี้เขาจังไว้เข้ามาใส่บาดเทวานั่นล่ะเพิ่นจังได้บอกว่าไหว้พระพุทธเจ้าสิเห็นหยังก็เจ้าว่าก็ได้เนาะว่าหันเนาะ แต่ว่าขึ้นมาว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิบทนี้เป็นคำไหว้พระอรหันต์พุทธทาสพุทโธแปลว่าผู้ตื่นเร็วมองโลกโลกธรรมสอนผู้ในรู้ตามเหตุสันจึงวันที่สักการะวาสวาคาโตภควตาธัมโมธรรมะยอมรักษาผู้ปฏิบัติให้พระโตไปทางสวาอภิวันจานอมเสียนเก้าต่อพระธรรมว่าสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆผู้เป็นสงฆ์สาวกสืบศาสนาสาวกสืบศาสนาไว้ข้าบูชาพระรัตนตรัยก็ว่าอีเมลาสกาเล
ว่าว่า
ตังพุทธังอภิปูชยายังกวนข่อยวันนี้
พาแม่เนาะ
เอากระพาตัวเมียนี่ละมันเน้นกระพาหลวงพ่อเจ้าว่าหูจักตีเนี่ยนี่แม่ซี่วันนี่ หลวงพ่อหลวงพ่อเนี่ยกิน